ทุกคนคะ แดดอาจจะแยงตาแต่ lalisa แยงใจมากค่ะ นี่แอดเห็นภาพนี้แล้วต้องขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ต้นคลิปค่ะ คือต้องบอกว่าล้มบนฟูกแบบนี้เราก็ใจบางนะคะ อย่างที่บอกค่ะน้องโพสต์กับอะไรก็ได้นะ ขอเลย แต่มาโพสต์กับที่นอนกับฟูกกับหมอนแบบนี้ ใจคอไม่ดีเลยค่ะ เพราะว่าเห็นแล้วก็เซ็กซี่เหลือเกินนะคะ และนี่แหละจ้ะคลิปล่าสุดนะคะจาก VMAX ค่ะ Mac ไหนคะ Magazine นั่นเองนะจ๊ะที่บอกว่าบินลัดฟ้าค่ะ ยกกองถ่ายเป็น10 10 ชีวิตเลยนะคะ มาถ่าย lalisa เราถึงเกาหลีใต้เลยทีเดียวค่ะ เรียกว่ามาเคาะประตูบ้านแบบก๊อกก๊อกก๊อกเลยนะคะ ส่วนลูกสาวใครคะหัวกระไดไม่แห้งจริงๆค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า Mood and Tone นะคะของ ad ตัวนี้เนาะซึ่งก็สั้นๆค่ะ แค่ประมาณ 3-40 วินะคะ แต่ว่าถ่ายทอดอารมณ์ได้smooth ผิวไหวเล่นแสงเงาที่สำคัญขายของเนียนๆเลยนะคะ แอดเปิดมาเนี่ยเห็นบูการีก่อนเลยชัดๆนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะชุดไม้ตายนี่คืออะไรคะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งหรือเปล่า โอ้โห กระโปรงตัวจิ๋วเป็นมินิขนาดนั้น แอดเห็นแล้วก็ใจบางมากๆเลยค่ะ นี่ไง อย่างที่บอกว่าขายเนียนนะ แหวนเวิร์นนี่ ริมฝีปากก็สวยนะคะ เรียกว่าสะบัดผมแต่ละช็อตแต่ละอันนี่คือโดนมากจริงๆค่ะ อันนี้ก็จะเห็นนะว่ามีทั้งข้อมือทั้งนาฬิกาแล้วก็ทั้งแหวนด้วยนะคะ ดูยังไงเนี่ยก็เป็นสาวฝรั่งมากๆเลยนะ ในหนังมัธยมปลายสุดๆเลยนะคะ ซึ่ง ad ตัวนี้ค่ะทาง V Magazine เขาก็สร้างสรรค์ให้น้องลิสของเราเนี่ยหลายลุคมากๆเลยนะ อย่างอันนี้นะคะก็เป็นลุคแบบสบายๆ เหมือนลุกขึ้นมาจากที่นอนอะไรประมาณนั้นนะคะ บางเบาค่ะ แสงก็แบบแสงสีขาว แสงสีอ่อนๆ แสงสีส้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะถ้าโพสก็จะแบบสไตล์นะไหลลื่นตามภาษา lalisa นั่นเองนะคะ อันนี้แอดก็แคปมาเป็นภาพนิ่งเนาะ ส่วนใครแบบว่าอยากดูเต็มๆเป็นเคลื่อนไหวนะ เดี๋ยวแปะเป็นของV Magazine ไว้ให้ อันนี้แอดก็เห็นจากใน Twitter นะคะ แล้วก็อย่างที่เมาให้ฟังว่าปกกันยายนนี่นะ สปอนเซอร์ทุกรายนะคะ จะพยายามทุ่มทุนค่ะ เพราะว่าเป็นปกนะในการเปลี่ยนปีนะคะ หมายถึงว่าเป็นปีใหม่ของวงการแฟชั่นเนาะ เพราะฉะนั้นปกเดือนกันยายนเนี่ยของนิตยสารแฟชั่นเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ นี่เขาก็โหมโรงค่ะ ด้วยการปล่อย lalisa ออกมาเป็นคลิปแบบนี้ก่อน แล้วทุกคนเตรียมเลยนะคะ สะเทือนแน่นอน สะเทือนถึงหัวใจด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีน้องขึ้นปก แล้วมีภาพในเล่มอีก ก็อาจจะเป็นบางช็อตบางตอนนะคะของอันนี้แหละ ซึ่งล่าสุดนะภาพที่เขามาเยี่ยมเยือนน้องลิสนะคะ ก็คือน่าจะเป็นชุดนี้ใช่ไหมเกาะอกดำแล้วก็เสื้อข้างนอกเป็นสูทหรือว่า blazer แบบนี้นะคะ ก็สวยมากจริงๆค่ะ ก็เนี่ยค่ะเน้นไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอกำไลต่างหูนาฬิกาก็แพงมาก ซึ่งหมายความว่าสปอนเซอร์หลักนี้บุการีแล้วแน่ชัดนะ แน่นอนเลยพ่อบาบินบอกจัดไปจ้าทีมอเมริกาบินไปเลยนะคะ บินไปหา lalisa ถึงเกาหลีใต้เลยค่ะ ซึ่งมูลค่าเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่ขนมาให้ประโคมใส่น้องนะคะ รวมไปถึงเขาเรียกว่าเม็ดเงินค่ะ ที่ต้องลงให้กับตัว magazine ด้วยนะคะ และที่สำคัญหลายคนอาจจะแบบ เฮ้ยเหล่าแอนอาจจะแบบ เฮ้ย สปอนเซอร์หรือเปล่าถึงได้ขึ้นปก บอกเลยว่า no นะคะ เพราะว่านิตยสารฉบับนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของสหรัฐค่ะ ถ้าเกิดไม่ปังจริงนะคะ ไม่สามารถลงปกโดยเฉพาะเดือนกันยายนได้ เพราะว่ามันจะเป็นปกที่กำหนดทิศทางนะ ในการแบบนำเทรนด์แฟชั่นของปีหน้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย lalisa เนี่ยเป็นที่ยอมรับมากๆนะคะ ก็เลยตอนนี้เป็นคนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นปกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมสถิติอีกมากมายค่ะ แต่ที่แน่ๆคือเอวอ่อนมาก แอดเห็นแล้วก็อ่อนใจจริงๆนะคะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ อ๋อ ลืมไปว่าเขามีทีมงานเบื้องหลังเป็นคนดังด้วยนะ อันนี้แอดทำไว้แล้วนะ ใน Lisa Way ก็ข้ามไปดูได้นะคะ เพจของแอดโป้ย รวมไปถึง Apinews ด้วย ก็ฝากติดตาม2เพจเลยละกันเนาะ เอาวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ